EP 6 นะครับ เป็นเรื่องราวของ ผู้หญิงโชคร้าย กับ เพื่อนโคตรชั่ว หลังจากผู้หญิงโชคร้ายเนี่ย เดินทางออกจากร้านอาหารร้านหนึ่ง ใกล้ๆกับบริเวณ วัดวัดหนึ่ง ก็มีเรืออีกลำหนึ่ง เข้ามาเทียบ และผู้หญิงโชคร้าย ก็ต้องลงเรืออีกลำหนึ่ง โดยที่ตัวเองไม่รู้ชะตากรรม ผู้หญิงโชคร้าย ได้นำมา ไว้ที่ที่หนึ่ง ที่ตรงนั้น เคยเป็นร้านอาหารเก่า ผู้หญิงโชคร้าย โดนตั้งใจ พามาตุ๋ย แต่ในความโชคร้าย มีความโชคดี ที่มีคน ได้ถ่ายวิดีโอไว้ จบ EP 6 โอเค ตามพรุ่งนี้ EP 7 สั้นๆนะดีแล้ว สั้นๆก็สะดุ้งแล้ว กำลังเพลินใช่ไหม แค่นี้ก็สะดุ้งแล้ว วันนี้ บริเวณหน้าบ้านเนี่ย มีทางทีมงานของทาง DSI ของทางบ้านพระอาทิตย์ นะครับ พี่เดียวันนี้ชลบุรีฝนตกจริงป่ะ ที่นี่ไม่ตกอะนะเขาก็มาสแกนใต้น้ำนะครับตั้งแต่ ครัวบ้านตานิดจนถึงสะพานพระราม 8จุดในการแสดงในการสแกนเนี่ยมีทั้งหมด8จุดที่ผมบอกเมื่อเช้า7จุดเนี่ยเขาเพิ่มอีกจุดแล้วนะ แต่ทาง DSI เนี่ยเขาชัดเจนเลยว่าเขาเน้นไปทาง ท่าทรายกับ วัดค้างคาว นะ สิ่งที่ผมก็จะบอกคือ ไม่ใช่สแกน ด้านล่างของแม่น้ำเจ้าพระยานะ ได้รับไฟเขียว ในการที่ ใช้ระบบ ที่เป็นเทคโนโลยี ขั้นสูงสุด ในการจับ การสแกนครั้งนี้ ต้องบอกแบบนี้ ต้องบอกแบบนี้ บอกหมดไม่ดี นะ ผมบอกแค่นี้ และผมบอกเลยว่าทุกอย่าง โคตร ชัด ใช้คำนี้ นะ ผมบอกเลยโคตรชัด อย่าหนี แค่นี้ สั้นๆอย่าหนี ใช่ ผมบอกได้แค่นี้ สาธุขอบคุณพญาสายลุงครับ นี่หนูดีสวัสดีค่ะนะ พรุ่งนี้ EP 7เนี่ย ผมแค่จะบอกว่า น้อง ที่โชคร้าย ตุ๋ยยังไง นะ หนาวสันหลังหมดแล้วครับ ผมจะบอกให้ หนาวหมดแล้วครับ นะ หลังจากจบเรื่องนี้แล้วเนี่ย รูปภาพ ของแตงโมที่อยู่ที่บ้านผม ผมจะนำไป เผา นะครับที่วัดสลักใต้เนี่ย นะทำพิธีเผาส่งวิญญาณไป นะ มาไม่ทันอีกแล้ว นั่นแหละไปดูในช่องแดง เพราะผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยที่ อยู่ในไลฟ์เราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตัดไปลงช่องแดง มีคนชอบถามผมหลายคนแล้วนะว่า ผมมีช่องแดงไม่มีแต่ผมไม่เคยลงหรอกผม ให้พวกพี่ๆที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยเขาไปลง ผมรู้สึกว่า คนที่อยู่ในไลฟ์แล้วช่วยไปลงในบ้านแดงเนี่ยผมดีใจนะขอบพระคุณมากเพราะว่า บางอันมันอาจจะไม่มีประโยชน์แต่บางอันมันมีประโยชน์อะนะผมก็รู้สึกดีนะครับ พี่เดียขอช่อง พี่เดียช่องกระเทยที่เฮเลนว่าพวกเรา เชื่อ มาเป็นตุเป็นตะ นะผมก็รู้จักไอเฮเลนน่ะ นะ เฮเลน ไม่รู้จริงอ่ะ มึงเงียบ มึงเชื่อกูเฮเลน เมื่อก่อนก็อยู่กับเนี่ยมันก็ นั่งดิ้งกับผมที่อตกเนี่ยเฮเลนมันเป็น ลูกสาวนะ ผมเจอมันตั้งแต่มันแม่งถูกหวยกันไปทำนมอ่ะอีเฮเลนเนี่ย จะบอกให้ ถามมันเด็ มันถูกหวยเงินไปทำนมอ่ะถามมันเด็ จากมาตั้งนานแล้วอีเฮเลนเนี่ยฉะนั้นมึงเชื่อกูอีเฮเลนมึงนิ่งๆเลย มึงเชื่อกู <laughs> อีพวกเนี้ยเจอมาตั้งแต่เด็กๆแม่ง เขาสนิทกับพัชราภาอีตัวเนี้ย ตอนนั้นนะ เสื้อสวยจุงเบย นะ เชียแป๊บๆจะ50,000ละกูงานจะเข้าแล้ว งานกูจะเข้าแล้วเนี่ยป๋าปีละพงศ์สวัสดีครับนะ ฉะนั้น ใน การทำงานเนี่ยของทาง DSI กับทางบ้านพระอาทิตย์นี่นะ แต่ละจุดแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนี่ยผมบอกได้ว่า ทุกคนมันลงทุนนะทุกคนมันลงแรงนะทุกคนมันเสียสละนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเชื่อผม ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ปานเทพพี่สนธิอาจารย์หมอธวัชชัยพี่อัจฉริยะพี่ณวัฒน์อะไรเงี้ยนะ สวัสดีครับพี่ตูนนะ คือ มันเป็นคดีที่ มันมีความเสี่ยงนะพี่ นี่จะพูดยังไงนะ เราเดินมาถึงจุดนี้แล้วอะ เราก็คง ถ้าจะถอยหลังนะคงถอยหลังไม่ตั้งนานละ คงไม่มาถึงจุดนี้หรอก นะ แต่บางครั้งมัน สงสารมันอะ สงสารมัน ไม่มีอะไรหรอก สงสารมัน มีอะไรตอบกูวะตอบไหม มีอะไร ไม่ตอบกูวะตอบไหมคืออะไร สวัสดีไป5แชร์โอ้เยี่ยมจ้ะ50,000แล้วจ้ะ โอ้ย50,000จริง 50,000แล้วจ้ะ หนีไปไหว้ นะ50,000ละ